ซอยมีคนเข้าออกตลอดใช่ไหม
มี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 เพราะว่าข้างในมีสี่ห้อง
อ่ามันมันมีมันมีทางที่สามารถที่จะกั้นกั้นเดินมันออกทางอื่นได้ไหมอ่ะหรือไม่ได้เลย
ไม่มี
กลัวฝนฝนจะมาอีกไหมเนี่ย
คือนี้มันเป็นส่วนต่อเติมจากตัวตัวบ้าน
ตอนสร้าง
อันนี้มันเป็นช่วงต่อเติมออกมา อันนี้คือตัวบ้าน
ครับ
ยาวเดี๋ยวไปละ
เออไอไม่ใช่สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีเพราะเรากำลังนึ่งขนมอยู่
เออตัวเองนั่งตรงไหนเป็นยังไงเออ
ครับ
เออเราก็รอบแรกอ่ะเราได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรหล่นใช่ป่ะเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็ทำงานตามปกติ
ครับ
เออสองสามรอบอะเสียงมันดังทีนี้รอบสุดท้ายอ่ะมันโครมลงมาเลยอ่ะก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยแห่กันวิ่งมาดูก็เนี่ยเห็นแบบเนี้ยก็นึกว่าตึกมันถล่มเพราะว่าก้อนของก้อนหินมันกระจายหมดเลยด้วยความตกใจอ่ะไม่รู้จะทำ
อืม
หลังคาพังหมดเลย
ไง ก็เลยต้องโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะเพื่อประสานให้คนมาดูเพราะเราก็อยู่ในชุมชนทำอะไรกันไม่ได้ไงก็เป็นห่วงคนที่อยู่ในบ้านด้วยเพราะว่าข้างบ้านเขามีคนพิการคนแก่ข้างหลังก็มีคนแก่
เออ
อีกสี่ห้อง
ดีแล้วเป็นหูเป็นตาให้กัน
ใช่ไหมมีแต่ชาวบ้านลูกเด็กเล็กแดงอ่ะก็แค่นี้แหละด้วยความตกใจก็รีบพูดออกไปว่าเออเหมือนอ่าอาคารมันจะถล่มลงมา
เอา
เออ
คานมันอะคานคานที่อยู่ที่ตึกอะมันถล่มลงมาไงแต่เราไม่รู้ว่าเขาไปฟังกันว่าตึกถล่มยังไง <laughs> ด้วยความตกใจก็แค่นี้